วันนี้มาอ่านคอมเมนต์กันต่อ ใครมีคำถามสงสัยอยากถามนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เริ่มที่คำถามแรกของวันนี้กันเลย เครื่องดื่มต่างๆที่ระบุว่า0กิโลแคลอรี่นั้นมันจริงไหม ถ้าจริงแล้วความหวานมาจากไหน0แคลจริงครับ ความหวานก็ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะ ส่วนใหญ่จะมาจากแอสปาแตม ซูคราโลส อะซีซัลแฟมเค พวกนี้ซึ่งเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล กินเป็นครั้งคราวได้ แต่ไม่ควรกินเป็นประจำ และก็ถึงจะ0แคลจริงก็ไม่ควรจะมาคิดว่า0แคลแล้วกินได้ไม่อั้น เพราะมันทำให้เราอยากอาหารอย่างอื่นเพิ่ม แล้วมันทำให้เราติดรสหวานนะครับ กินเป็นครั้งคราวได้คำถามถัดมาเกี่ยวกับเรื่องการทำ IF ตอนทำ IF เนี่ยช่วงที่อดเนี่ยกินกาแฟดำผสมน้ำผึ้งได้ไหม และอีกคำถามหนึ่งคือเรากำหนดเวลาเองได้ไหม ว่าเราจะกินกี่โมงอดกี่โมง เอาเรื่องเวลาก่อนแล้วกันนะ คือเวลาเนี่ยเรากำหนดได้เองอยู่แล้ว ซึ่ง IF มันก็จะเป็นสูตรถูกไหมครับว่าเราจะกินได้ช่วงเวลาไหนบ้าง อดช่วงเวลาไหน อย่างถ้าที่ถามมาเนี่ยก็คือต้องการกินได้ 8 อด 16 ใช่ไหมครับ ตื่นมาจะกินเลย 8 โมงเช้า เริ่มมื้อแรก 8 โมงเช้า ก็นับไปอีก 8 ชั่วโมงอ่ะก็จบที่ 16 นาฬิกา หลังจาก 16 นาฬิกาไปก็กินอะไรไม่ได้แล้ว ได้เรากำหนดเวลาเองได้เลยครับ เอาที่เราสะดวก และคำถามที่ 2 ก็คือช่วงที่เราอดเนี่ยกินกาแฟดำผสมน้ำผึ้งได้ไหม กินกาแฟดำผสมน้ำผึ้งเนี่ยไม่ได้ชัวร์เพราะมันมีแคลอรี่มันมีน้ำตาล หลักการของ IF คือช่วงที่อดคือต้องไม่มีอินซูลิน ต้องไม่มีแคลอรี่เข้าไปเลย ทีนี้กาแฟดำได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนมากจะได้นะ แต่มันอยู่ที่สูตร IF ที่คุณทำบางสูตรที่เขาเคร่งครัดมากๆเนี่ยแม้แต่กาแฟดำเขาก็จะไม่ให้กิน แต่โดยส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนี่ยกินได้ พวกน้ำเปล่าพวกกาแฟดำคือพวกที่ไม่มีแคลอรี่อ่ะกินได้ แต่เรื่องนี้นะครับผมเคยถามคุณหมอว่าถ้าเกิดไม่ให้กินแบบมีแคลอรี่เนี่ยเราก็ไปกินพวกศูนย์แคลดิน้ำอัดลมหรือไปกินอะไรที่มันศูนย์แคลในช่วงที่อดแบบนี้ได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้นะครับ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยต่อให้มันศูนย์แคลจริง แต่ถ้าใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยบางทีมันมีผลต่อระดับอินซูลินเรา มันทำให้อินซูลินเราออกมา ก็จะถือว่าช่วงอดเนี่ยไม่ได้ผล ตกลงกินแป้งได้ไหมงง สับสน บางคนบอกให้ลดใครก็ได้ช่วยตอบมาให้กระจ่างทีโอ้โห มันเป็นเรื่องที่สับสนขนาดนั้นเลยแหละฮะ คือกินแป้งได้นะครับ ยกเว้นว่าคุณจะเป็นสูตรที่เขาห้ามกินแป้ง อย่างพวกคีโตอย่างอะไรพวกนี้คือเขาห้ามกินแป้งอันนั้นกินไม่ได้ แต่โดยทั่วไปถ้าจะลดน้ำหนักเฉยๆปกติกินแป้งได้และควรกิน น้องอย่าสับสนระหว่างคำว่างดกับลด เขาแนะนำให้ลดถูกต้องแล้วลดคือกินปริมาณน้อยลง ที่เราอ้วนส่วนใหญ่เพราะเรากินแป้งเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องลดลง แต่ไม่ใช่งด งดคือไม่กินเลย ไอเนี่ยระยะยาวไม่ work เอาใหม่นะ แป้งควรลดแต่ไม่ใช่งดนะครับ กินได้ครับ อันนี้น่ารักมากนะ ผมอยากให้พวกเราช่วยกันแบบนี้นะ คือช่วยอีกแรงหนึ่งใครที่พอมีความรู้ก็ตอบไปหน่อยนะครับ พี่คะหนูสูง 155 หนัก 52 เริ่มอ้วนหรือยังคะฮัชชาอย่างนี้ก็ต้องถามด้วยนะฮะ มีคนช่วยตอบให้น่ารักมากนะครับ ยังไม่อ้วนแต่อวบ <laughs> โคตรเท่นี่แหละเราถามมาอันไหนที่เรารู้เนี่ยช่วยๆกันตอบครับสุดท้ายของวันนี้แล้วกันเป็นคำถามที่เจ๋งมากนะครับและคนถามเข้ามาเยอะด้วยนะ How to น้ำหนักคงที่ลดไขมันเสร็จแล้วพอใจแล้วทำยังไงให้น้ำหนักคงที่หรือต้องกินคลีนไปเรื่อยๆคือถ้าตอบสั้นๆตอนนี้ก็คือไม่ใช่ต้องกินคลีนไปตลอดชีวิตหรอกครับคือช่วงที่เราเข้าคอร์สเราตั้งใจเนี่ยเราอาจจะคุมเป๊ะๆ3มื้อถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราได้น้ำหนักที่ต้องการแล้วเนี่ยเราอาจจะกินคลีนสักมื้อ2มื้อและอาจจะกินหลุดกินให้อร่อยสักมื้อหนึ่งก็ได้แบบนี้มันก็ happy น้ำหนักก็ขึ้นยากละแต่ผมจะอธิบายโดยละเอียดและจะบอกวิธีการทำเชิงปฏิบัติด้วยในคลิปวันจันทร์หน้าติดตามชมได้วันจันทร์หน้าใครมีคำถามอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์และคำถามที่น่าสนใจจะเอามาตอบทุกคำถามเลยครับขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ